สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรัศมีตระกูลคูศรีนะคะ ในรายวิชาภูมิศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ สรุปความรู้เดิมนะคะ ของหน่วยที่ 1 นะคะ คือลักษณะทางกายภาพนะคะ ของภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ภาคเหนือจะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาต่อเนื่องกันเป็นทิวเขา และมีที่ราบระหว่างหุบเขา ภาคกลางมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำกว้างใหญ่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง มีแอ่งที่ราบคล้ายก้นถ้วยอยู่ตรงกลาง ภาคตะวันออกมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสลับกับเนินเขาคล้ายลูกฟูก ภาคตะวันตกมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาต่อเนื่องมาจากภาคเหนือ ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นคาบสมุทร มีทะเลขนาบอยู่ทั้งสองด้าน ส่งผลทำให้เกิดแหล่งทรัพยากรในภูมิภาคและสถานที่สำคัญในภูมิภาค วันนี้นะคะเราก็จะเรียนในหน่วยที่ 2 นะคะ คือ สิ่งแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานและการย้ายถิ่นฐานนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ วิเคราะห์สิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่มีอิทธิพลต่อลักษณะการตั้งถิ่นฐาน และการย้ายถิ่นฐานของประชากรในภูมิภาคของตน การตั้งถิ่นฐานหมายถึงการที่มนุษย์เข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ณ บริเวณใดบริเวณหนึ่ง ที่มีความเหมาะสมต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ โดยมีการสร้างบ้านเรือนที่พักอาศัยเป็นชุมชน หมู่บ้าน และเมือง นับตั้งแต่อดีต ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ ล้วนมีผลต่อการตัดสินใจตั้งถิ่นฐานของประชากรในแต่ละภูมิภาค ส่งผลให้ลักษณะการตั้งถิ่นฐานของประชากรในแต่ละภูมิภาคแตกต่างกัน นอกจากปัจจัยลักษณะทางกายภาพที่เป็นปัจจัยทางธรรมชาติแล้ว ปัจจัยสังคมก็มีผลต่อการตัดสินใจการตั้งถิ่นฐาน ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน ปัจจัยทางธรรมชาติ จะมีทั้งหมด 4 ประการ ประการที่ 1 ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศที่เอื้อต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ คือบริเวณที่มีลักษณะเป็นที่ราบ เช่น บริเวณที่ราบลุ่ม หรือพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำลำธารเนื่องจากมีความลาดชันไม่มาก เหมาะแก่การสร้างบ้านเรือน และมีความสะดวกในการคมนาคม ประการที่ 2 ลักษณะภูมิอากาศ บริเวณพื้นที่ที่มีสภาพอากาศไม่แปรปรวน มีอุณหภูมิเหมาะสมต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ คือสภาพอากาศไม่ร้อนจัดหรือหนาวจัด และมีความชื้นเหมาะสม คือไม่แห้งแล้งหรือฝนตกชุกมากเกินไป ประการที่ 3 ทรัพยากรธรรมชาติ มนุษย์จำเป็นต้องนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์เพื่อการดำเนินชีวิต เช่น การประกอบอาหาร การประกอบอาชีพ มนุษย์จึงเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดปี มีแหล่งแร่ รวมทั้งบริเวณที่มีทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์ มนุษย์ใช้ทรัพยากรเหล่านี้ในการประกอบอาชีพได้ เช่น เกษตรกรรม ประมง อุตสาหกรรม ประการที่ 4 ภัยธรรมชาติ ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ จะมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์อยู่เบาบาง เช่น บริเวณพื้นที่ลาดเขาที่มีความลาดเอียงค่อนข้างมาก มีความเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่ม และน้ำป่าไหลหลาก บริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลมีความเสี่ยงต่อการเกิดพายุ หรือการถูกน้ำทะเลกัดเซาะ รวมทั้งพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง ปัจจัยทางสังคม จะมีทั้งหมด 3 ประการ ประการที่ 1 สภาพสังคมและวัฒนธรรม การตั้งถิ่นฐานของประชากรนั้นเกิดจากการรวมกลุ่มของประชากรที่มีการดำเนินชีวิต มีสภาพสังคมและวัฒนธรรมที่คล้ายกัน จึงเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการรวมกลุ่ม และตั้งถิ่นฐานของประชากรภายในพื้นที่ต่างๆ เช่น บริเวณชุมชนที่มีประชากรนับถือศาสนาเดียวกัน บริเวณที่ประชากรใช้ภาษาถิ่นเหมือนกัน ประการที่ 2 การคมนาคมขนส่ง บริเวณที่มีเส้นคมนาคมขนส่งครอบคลุมจะมีประชากรเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างแน่นหนา เนื่องจากมีความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต ในอดีต ผู้คนมักตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณริมแม่น้ำอย่างหนาแน่น แต่เมื่อสภาพสังคมเปลี่ยนแปลงไป ตัวเมืองขยายสู่เขตชานเมืองและชนบท ทำให้มีการตัดถนนครอบคลุมพื้นที่ต่างๆ ลักษณะการตั้งถิ่นฐานของประชากรจึงมีความหนาแน่นอยู่บริเวณแนวถนนมากยิ่งขึ้น ประการที่ 3 การประกอบอาชีพ ปัจจัยด้านอาชีพมีผลต่อการตัดสินใจในการตั้งถิ่นฐานของประชากรในแต่ละพื้นที่ เช่น พื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางของจังหวัดและภูมิภาค แหล่งท่องเที่ยวหรือบริเวณที่เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรม จะมีประชากรตัดสินใจเข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างหนาแน่น เนื่องจากมีอัตราการจ้างงานและค่าแรงงานที่ค่อนข้างสูง รู้เพิ่มเติม ในอดีตการตั้งถิ่นฐานของผู้คนในภูมิภาคต่างๆ มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ปัจจัยสำคัญของการตั้งถิ่นฐานก็คือ น้ำ โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำ ลำคลองสายต่างๆ จะเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างหนาแน่น ซึ่งการตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณริมแม่น้ำ นอกจากสามารถใช้น้ำในการอุปโภคและบริโภคแล้ว ยังใช้น้ำในการประกอบอาชีพต่างๆ เช่น การทำเกษตรกรรม การทำประมง การเลี้ยงสัตว์น้ำ และการใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางในการคมนาคม ภูมิอากาศเป็นปัจจัยทางธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพและการอยู่รอดของมนุษย์ ซึ่งถ้าหากภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ ร่างกายของมนุษย์จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศได้ แต่ถ้าหากภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ร่างกายของมนุษย์ไม่สามารถปรับตัวได้ทัน ก็อาจทำให้เกิดการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตได้ การตั้งถิ่นฐานที่เกิดจากการรวมกลุ่มของประชากรที่มีวิธีการดำเนินชีวิต มีสภาพสังคมและวัฒนธรรมแบบเดียวกันในประเทศไทย เช่น บริเวณเยาวราช กรุงเทพมหานคร เป็นชุมชนที่มีชาวจีนเข้ามาอาศัยอยู่จำนวนมาก และได้มีการแต่งงานกับคนไทย ทำให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรม จนทำให้เยาวราชกลายเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญ เพราะมีประเพณีวัฒนธรรมของจีนให้เห็นมากจนถึงปัจจุบัน วันนี้นะคะเราก็เรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูมีแบบทดสอบนะคะ ให้นักเรียนทำ10 ข้อนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ในเรื่องลักษณะการตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย